สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยครับผม อยู่กับผมลอรวมดั้มนะครับ หรือว่าช่อง YouTube ล.โหลนรวมดั้ม รถบรรทุกทำงานนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมบรรยากาศนะครับนี่ บรรยากาศของ หน้างานจริงครับ หน้างานจริงของลอรวมดั้ม หรือว่าผมเองนะครับล.โหลนรวมดั้มครับนี่ พามาชมหน้างานจริงครับนี่วันนี้ออกมาทำงานครับโอ้ ไม่ได้ไปอัดคลิปถ่ายคลิปตรงไหนเลย ออกทำงานครับพี่น้องงานประจำครับผม นี่ครับ งานประจำของผมก็ นี่แหละครับผมที่เพื่อนๆเห็นนี่แหละครับ ขับรถเฮียบครับ ขับรถเฮียบวิ่งไม้ซุง ตอนนี้ก็มาแปลงแรกแล้ว ขึ้นไปแล้วประมาณ2ต้นครับต้นเล็กๆต้นไม่ใหญ่มากครับ กับเจ้าคันนี้เลยเจ้าสมอครับ คันเดิมคันแรง เพลาเดียวครับคันนี้ โอ้ยลำบากครับลงไรลงนานี่ลำบากมากครับ นิดๆหน่อยๆก็ออกอาการครับพี่น้อง โอ้พาชมหน้างานจริงครับนี่ เผื่อบางทีบางท่านเนาะอาจจะยังไม่รู้ว่าเอ้ย ไอ้ ลอรวมดั้มนี่ ถ่าย YouTube หรือยังไงหรือทำงานอะไรยังไงครับนี่ อันนี้คือหน้างานจริงของผมนะครับ มาทำงานครับผม ขับ10 ล้อรถเฮียบครับนี่ยกไม้ซุง วิ่งล่องเรื่อยไปครับต่างจังหวัด ทั่วทิพย์ทั่วแดนครับนี่เข้าป่าเข้าดงตอนนี้ล้อมรอบไปด้วยหุบป่าเขาครับ โอ้ลืมเช็คอินครับพี่น้อง ตอนนี้ผมอยู่ที่ บ้านปลาข้าวนะครับ บ้านปลาข้าว ตำบลปลาข้าว อำเภอเมืองนะครับผมจังหวัดอำนาจเจริญครับตอนนี้ อยู่จังหวัดอำนาจโอ้มาไกลครับพี่น้อง วิ่งรถออกมาตั้งแต่จอมพระมาก็จากสุรินทร์มาก็ประมาณออกตั้งแต่9 โมงเช้าครับ ออกตั้งแต่9 โมงเช้ามาถึงนี้ประมาณบ่าย 3ครับ บ่าย 3นะครับบ่าย 2กว่าๆก็บ่าย 3เลยกว่าจะมาถึงนี้นะครับ โอ้ ค่อนข้างไกลครับน่าจะ200กว่ากิโลครับ200เกือบ300โลครับนี่ ตอนนี้ผมก็ขึ้นไปแล้วนะประมาณ2ต้นอันนี้ต้นที่3ครับต้นไม่ใหญ่มากครับ เส้นรอบวงประมาณสัก180เซนครับตัวนี้180เซน ความยาวก็ท่อนนี้ก็ประมาณ5เมตรครับ ประมาณ5เมตร5 เมตร 20นะ ตอนนี้ คำนวณไปแล้วไม่ถึงคิวครับ ไม่ถึงคิว น้ำหนักก็ น่าจะไม่ถึงตันนะพี่น้องน่าจะอยู่ประมาณสัก800-900โลครับท่อนขนาดนี้นะไม่ถึงตันครับ คิดว่าน่าจะไม่ถึงนะ ถ้าท่อนประมาณเส้นรอบวง200เส้นรอบวง200ยาว4 เมตร ประมาณนี้มันก็จะประมาณ1 ตันครับ ประมาณ1 ตันอันนี้ไม่ถึงนะ ประมาณสัก900 โลได้ครับอันนี้ประมาณนะให้พี่น้องดู ก็ใส่ไปทั้งหมด ทั้งมวล3ต้นนี้คำนวณมาแล้วได้ประมาณ6 คิวครับ6 คิวก็น่าจะประมาณ คิวหนึ่งก็ประมาณตัน2ครับไม่เกินตัน2คิดไว้ที่ ตัน2เนาะ6 คิวมันก็ นะประมาณ7 ตันกว่าๆครับประมาณนั้นไม่หนักมากเดี๋ยวผมจะไปเอาอีกแปลงหนึ่งครับอีกแปลงหนึ่งประมาณ2 ต้น ก็จะได้กลับบ้านครับ ตอนนี้ คลิปนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาชมนะครับ ว่าหน้างานจริงทำงานจริงเป็นยังไงครับนี่ จะพาเพื่อนๆมาชมนะครับเดี๋ยวผมจะยกให้ดูสักท่อนหนึ่งครับ ว่ามันจะ ขึ้นง่ายขึ้นยากอะไรยังไงครับใช้เทคนิคยังไงอันนี้คือหน้างานจริงของผมนะครับ รอลุ้นอ่ะพาเพื่อนๆมาชมนะครับเดี๋ยวจะตั้งกล้องขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บนึงครับ โอ้ที่ตั้งกล้องก็ ก่อนฟางครับนี่ นะครับ รับชมครับเดี๋ยวผมจะยกให้ดูท่อนหนึ่งนะครับว่าจะเป็นยังไง จะขึ้นง่ายขึ้นยากอะไรยังไงครับเดี๋ยวยกให้ชมท่อนหนึ่งครับ พี่น้องนะครับ รอแป๊บนึงครับ นะครับ ก็เสร็จสิ้นครับนี่ตอนนี้ ก็ไม่ใหญ่ไม่เล็กครับพอดีพอดีพอเหมาะ น่าจะประมาณไม่ถึงตันครับน่าจะประมาณ 800-900 กิโลท่อนนี้นะครับ ตอนนี้ก็ใส่ไปทั้งหมดประมาณสัก 6-7 ท่อนครับ ไม้3ต้นนะครับไม้ไม่ใหญ่มากนะครับ พาพี่น้องมาชมรอบคันครับว่า เป็นยังไงครับเดี๋ยวจะเอาอีก2ต้นครับเอาอีก2ต้น ก็ตั้งเป้าไว้ที่ประมาณสัก10 ตันครับ10 ถึง 11 ตันไปเอาอีก2ต้นนะครับ นะครับ ที่เด็ดรถคันนี้ เพื่อนเป็นแล้วรักษาไม่หายนะพี่น้องโหดครับ อันนี้ผมซื้อมาไปเองนะ ในเมื่อประมาณสัก 3-4 ปีที่แล้ว นะครับบรรยากาศการทำงานจริงครับของลอรมดำครับ หรือว่าลอโหลนเนาะช่วงนี้ผมก็ ยังไม่ได้ออกไปถ่ายคลิปที่ไหนครับรถกดรถดำก็เดี๋ยวต้องรอวันหลังครับวันนี้ออกมาทำงานก่อนนี่ อันนี้หน้างานจริงนะครับนี่ออกมาวิ่งงานครับต่างจังหวัด ครับไปทั่วทิศทั่วแดนแหละครับแล้วแต่เท่าแกจะให้ไปตรงไหนก็ไปตรงนั้นครับนี่คือหน้างานจริงของลอโหลนนะ น้องก็มาถ่ายให้พี่น้องได้ชมครับ เผื่อบางทีว่ามันไปทำอะไรเนาะทำงานอะไรนี่แหละครับหน้างานจริงขับรถเงียบครับขับรถ10 ล้อ วิ่งล่อง มีแต่คนเขาวิ่งล่องตามลาดยางผมวิ่งล่องตามท้องทุ่งนาครับนี่ตามป่าตามเขาโอ้ไปหมดครับตัวทิพย์ตัวเด่น ปัญหาอุปสรรคเจอทุกวันครับไม่รถติดลมก็รถพัง เครนพัง หรือคนอดข้าวอย่างนี้โอ้ ยิ่งถึงดึกถึงดื่นครับ หามรุ่งหามค่ำเลยครับนี่หามเดือนหามตะวันเลยครับอันนี้ก็กว่าจะถึงบ้านก็น่าจะเช้าครับ เพราะว่าน่าจะไม่ถึงครับน่าจะเหนื่อยนอนพักข้างทางครับ อันนี้ก็จะไปเอาอีกประมาณ2ต้นครับก็น่าอีกพื้นที่หนึ่งก็ไกลอยู่ครับกว่าจะไปถึงกว่าจะได้ขึ้น ก็ต้องรอชมครับคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ก็ พาชมพอ เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับเผื่อเพื่อนๆท่านใดอาจจะยังไม่เคยได้รับชมหรือว่า งานแบบนี้ลักษณะนี้ครับนี่ผมก็เอามาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ พอเป็นสังเกตนะครับนี่พอเป็น อีกแนวมุมหนึ่งครับของการทำงานของรถบรรทุกนะครับก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ สำหรับช่องของผมลอโหลนรวมดั้มรถบรรทุกทำงานนะครับ ขอบคุณอย่างมากครับที่เข้ามาติดตามรับชมฝากด้วยนะครับผม คลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ